กันนะพี่นะ เป็นพระสมเด็จนะครับเนาะคะแนนนะครับแท้ดูง่ายนะครับแล้วก็ที่ใจไปสองที่นะครับหลวงปู่นาคหรือนะครับวัดประสาทนะพี่นะครับดูความเก่า นะครับแต่คุ้นๆผมเหมือนเคยเห็นวัดประสาทพิมพ์นี้นะครับนะแต่มันข้อมูลไม่มีนะครับ ข้อมูลใน Google ไม่มีนะครับเราก็นะครับได้แต่สันนิษฐานนะพี่นะครับ หรือจะเป็นหลวงตาพันหลวงปู่หินก็นะครับ ก็ได้หมดนะครับมันก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับหลวงปู่นาคตาพันปู่หินนะครับวัดประสาทนะครับ ดูความเก่านะครับพี่นะครับ นี่ดูขอบนะครับ ขาวๆเหลืองๆหรือว่าลึกกว่านั้นพี่นะครับ ดูขอบนะครับมึงแกะมาดูเหมือนกันใช่ไหมครับ ขาวๆเหลืองๆนะครับเนาะ คราบไข่นะครับ แต่แท้ดูง่ายครับนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย นะครับลึกกว่านั้นเลยนะครับ เอาก็ตีไว้เท่านี้แหละพี่แล้วหลวงปู่นาคกับวัดประสาทนี่แหละนะครับใครดูไปทางไหนก็แนะนำกันได้นะครับผมนะครับ ยินดีครับนะครับ ยินดีรับฟังนะครับผมนะ นะครับดูความเก่าแท้ดูง่ายไหมครับ นี่ นะครับผมนะ ก็โอเคเนาะนะ